สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม พับจี จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม พับจี มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ พับจี โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer
จะกินเยอะเลยโดนลุมยิงไปนะ เฮ้ย แต่ฟัก
อะไร ทำไมต้องด่ากันด้วย
เออตันไอทิวทำไม
เออ หนีก้าวหลาวอ่ะก้าวหลาวว่าเราอ่ะก้าวหลาวนะสามสิบเวล เฮ้ยบ้านนี้มีคน
Watch out!
เอาแม่งดิ
บ้านไหนวะ
บ้านซอบ้านซอ
คุยละเสื้อเหลือง
แป๊บนึงซันรอกัน พี่ไม่มี อ่า ไม่มีเกาะ
นี่นั้นไม่มีลุยวิตตองไม่ใช่เหรอ
มีเจนี่ก้อนโต
คนเดียวคนเดียว
อ้าว
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
Watch out!
ตรงทางขึ้นบันได
แล้วตัวอะไรมา
มีแค่ต้น มีแค่ต้นเลยนะ
เฮ้ย ได้ยินเสียง
ทีม
คนคนคน น็อกน็อกน็อก
รอด้วยรอด้วยแป๊บหนึ่งกำลังไป ตรงไหนบ้านคู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เหลือตัวมั้ง
กำลังไปกำลังไป
ไอสอง มันมาจากไหนวะ ตอนแรกไอทิวมันยิงบอทเก่าเอ้ยได้ยินเสียงคิดว่าบอทอีกตัวหนึ่ง
เอาเหรอ
ตอนแรกอะคิดว่าบอทแต่ว่าพอมันเดินมันมันหลายตีนไงมันไม่ใช่บอทแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเบอร์ใคร
ไป
อ๋อบนเขาบนเขาบนเขาบ้านคู่บนเขาบ้านคู่
อ้าวอาซัง
ไม่
เจ็บมากโดนไปนัดหนึ่ง
น็อก อาเหลียงอาเหลียง
ข้างบนหัวผมข้างล่างมี หมดหมดหมด
พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่โซดลองกอง
อะไร อะไรนะพี่ เจ็บมากโดนไปนัดหนึ่ง
ใช่
เจ็บมากโดนไปนัดหนึ่ง
ถือว่าใช่ถือว่าโดนไง
โดนหัวหรือเปล่าโดนตีน
ไม่รู้
โจโจโจเร็วโจเร็ว
เฮ้ยคน นู่น
Watch out!
นู่น
ตึกวายเหรอ
โอ้กระดังกระดังสอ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 ง
อ๋อเหี้ยบอล
นั่นไงกูโดนแล้ว อ้าวใครอะเนี่ย
ผมผมชั้นสองชั้นสองมี
ชั้นสองไหน
โกดังสองก็มานะ
ชั้นสองตึกวายอ่ะ
มีส
นิ่งๆไว้มันเงียบไว้มันเงียบไว้เออ ผมได้ยินเสียง
อยากได้คูณสามข้างบนนั้นอะ
โดดไปเก็บดิ โดดไปเก็บแล้วก็น็อกแล้วเดี๋ยวตายลงมาเดี๋ยวพี่จุบเอง อ่านะ
ไง
เฮ้ยยิงเฟรเลยวะ
เขารู้ว่าผมอยู่ตรงนี้
โกดังมีด้วย
ออกมาข้างหลังบอกว่าพี่มีมีมี
ตึกวายตาย
นี่ไงนี่ไง
ตาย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 ตัวเดียว
มันมาแล้ว
อ๋อคนเดียวแล้วใครยิง flare ใกล้เราเมื่อกี้
เราโดนยิงจากไหน
คุณตี้เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
อยู่ใกล้ๆเนี่ยพี่แก๊ป
มีคนมา
มันเข้ามา
เปิดประตูเปิดประตูพี่
พี่สอนพี่สอนพี่สอนไม่ต้องกลัวพี่สอน
ปิดประตู
พี่สอนอย่างใกล้ชิด
แป๊บนึงนะพี่ชุบไปบอลอยู่
ที่ไหนไม่รู้ว่าบันไดหรือเปล่าไม่รู้
บอล บอลมันร่วงเป็นรองกองเลยนะ
อืม
เดี๋ยวผมวิ่งให้
เฮ้ยข้างล่าง
ใครยิงไฟอ่ะมีปะ
เสียงอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเห็นแล้ว
ไม่ไม่ตรงกล่องพี่
หลังกล่องนี้เออนั่นแหละ
อ่าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว วันแมนอะไร
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันมีโกดังสองแล้วสองตัวนะ
ไม่ ไม่รู้
อ่ะมีกระดังสองอีกเหรอ
ใช่ใช่โกดังสองสองตัว
ก็นั่นแหละ จะวิ่งมาตรงนี้เปล่า
เฮ้ยมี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 ชิดแล้วชิดแล้ว
เอ้าที่อื่นเหรอ
กรรม
เอาก่อนเลย
ตรงไหนพี่แก๊ป
คนนี่เนี่ยชิดเราเนี่ยคนหรือบอทวะ
เฮ้ย
อ๋อ
นู่นไงเรามี flare gun อีกลูกหนึ่งอ่ะสัน
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้จะไปเอดับแล้วล่ะ
วิ่งมาดูอยู่เนี่ย
แล้วแฟร์
อืม
อันนี้มีอะไรบ้าง
อืม
เราจะไปเอดับแล้ว
หาทำกู
มีเอ็ม
ล่ะ
สองสี่เก้า เอ็ม เค
เอาเอดับ เอดับเออ ไม่ใช่ เสียใจสุดๆมีอาร์คอาร์ค เอ็ม เค
Watch out!
ไหนพี่สองตัว
ตัวนี้ก็มี
นักแข่งเหรอ
มันอยู่ในโกดังสองอ่ะ ไอ้คนนะ แต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหนน่าจะออกไปแล้วละทียิงกันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอีกแล้ว
ไอซันซันขึ้นขึ้นบนมาซันอย่าวิ่งลงล่างซันระวังนะเว้ย
ที่เดิมอีกแล้ว
หน้าซันมันมีคนอ่ะ จนที่เดิมเลยน่ะ ตายเลยเหรอวะ
ตายเลยข้างล่างตายเลย
มีฝั่งนี้อีกอ่ะ
เดี๋ยวข้างบนอ่ะ
เฮ้ยหัว
อืม
มันหัว ตะน็อกน็อกน็อก
มีอีกไหมข้างล่างเหรอ
ไม่ทราบ
นู่นในสโมก
Watch out!
กูจั่วมั่วเลยสมองไหน
นี่อ่ะข้างล่างเลย อ้าวเฮียมันขึ้นมานี่แล้วเหรอ
ของเกือบตาย ตรงหินน็อกนะตรงหินข้างล่างอะ
แล้ว แล้วสโมกข้างล่างนั่นน่ะ
ตรงสโมกน่าจะมีอีก
Watch out!
น่าจะมีอีกสโมก ตัวผมยิงน็อกไปไหนหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยระเบิดระเบิดขึ้นริมน้ำ
พี่พี่พี่ ระเบิดพี่ปาไปเมื่อกี้พี่ปาไป
Watch out!
อ๋อ ตาย
ปืนลั่น
รีเฟกไปรุ่น คุณสี่นะสมนี้คุณสี่สัน
Watch out!
โอ้เอดับ
ไหน
เนี่ยซันเอาไว้แล้วเนี่ย
โดนขโมย อุ้ยซัน
เฮ้ยใครอะ
ต้องน้อง
นี่ไง
ต้องต้องน้องแล้วแหละแบลมา กระบอกนี้ของพี่
เฮ้ยไม่โดน
น็อก
<laughs> เขานั่งนิ่งมากยิงไม่โดน
เฮ้ยคนคานมีคนคาน ตัวอีกตัวหนึ่งตรงนี้
Watch out!
น็อก ระเบิดระเบิดระเบิด ตุ้ม
หมดแล้วหมดแล้ว
อาซัน มึงจะฆ่าซันใช่ไหม
มาเลยค่ะไหนดับตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ ไหนเอา M สอง M สองสี่ไหมกู
ยอมแล้วยอมมาแล้ว ที่ส่งไง
เนี่ยกล่องกล่องนี้หมวกสามเต็มใบ
เอ็มสองสี่ยิงโดนไว้แต่ว่าเล่นเอดับยิงไม่โดนปืนแม่งแรงเกิน
สองคน
เราจะเอาแชมป์หรือว่าเราจะเอาฮา
เหลือตัวเดียวก็ นะ
พี่ไม่มีลุยวิตอง
มีแต่ปลาชะโด
ไม่ใช่แล้วพี่
มาเชโด อยู่ในกางเกงพี่ส่วนไอ้บอลมันเป็นปลาไหล
มันต้องเอาว่า มึงอะไรสัตว์
ไอ้ปลาไหลได้ยาวเว้ย
เออ
ลูกลูกปลาไหล
มันมีบอทไหมอะ
ไม่ไม่น่ามีอะน่าจะเป็นคนหมดละเพราะว่าเรา เหลือน้อยมากนะ เห็นละเห็นละเห็นละบ้านนี้
Marked a location.
ชุดหมอยวิ่งอยู่
ไหนวะ
ริมน้ำ
Marked a location.
นี่
Watch out!
Watch out!
คนเดียวเหรอ
สองคนในบ้านคนหนึ่ง
ชุดหมอย
ในบ้านคนหนึ่ง
มันนอกวงเลย
ริมน้ำคนหนึ่ง
นอกวงนอกวง
เมื่อกี้กระโดดหัวเต็มๆนี่ว่ะ
ไม่น่าออกมาแล้วสภาพนี้ เรียบร้อย น่าจะตายวงนะไม่ออกมาเลยเนี่ย
ปล่อยแม่งให้มันตายงั้นนะสันปล่อยให้มันทรมานไป
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ไม่ทน
<laughs>
สุดยอดเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุกรู